สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องแนวคิดการเงินที่น่าสนใจมากๆ จากหนังสือเล่มดังเลยนะครับ พ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการสรุปใจความสำคัญสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า บทเรียนหลักๆ ที่เขาว่ามันเปลี่ยนมุมมองคนเรื่องเงินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะ มาลองแกะกันดูนะครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือ การเปรียบเทียบระหว่างพ่อจนกับพ่อรวย พ่อจนในเรื่องก็คือพ่อจริง ๆ ที่เรียนสูง เน้นทำงานประจำไปกับพ่อรวย ซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนที่สอนเรื่องเอ่อการให้เงินทำงานให้เรา
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ แก่นหลักที่พ่อรวยเขาพยายามจะบอก ก็คือการเปลี่ยนความคิดเลยนะคะ จากที่เราเป็นแค่ลูกจ้างทำงานหนักๆเพื่อแลกเงินเดือนเนี่ย ไปสู่การเป็นเหมือนนายของเงิน คือทำให้เงินมันทำงานให้เราเองได้ อันเนี้ยจะสวนทางกับแนวคิดพ่อจนเลย ที่จะเน้นว่าต้องเรียนเก่งๆ จบมามีงานมั่นคงทำมันเหมือนการท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเรื่องการสร้างฐานะเลยค่ะ
ครับ ประเด็นแรกเลยที่หนังสือเขาชี้ให้เห็นเอ่อซึ่งผมว่าจริงมากๆเลยนะครับ คือความรู้ทางการเงินเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องไปขวนขวายหากันเองนอกห้องเรียน เพราะว่าระบบการศึกษาทั่วๆไปเขาอาจจะไม่ได้เน้นสอนเรื่องการบริหารเงิน หรือว่าการลงทุนแบบจริง ๆ จังๆ เท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ แล้วนั่นก็นำไปสู่เอ่อหัวใจสำคัญข้อที่ สอง เลย ที่มันสร้างความแตกต่างมากๆ คือความเข้าใจแล้วก็แยกแยะได้ระหว่างทรัพย์สินหรือ asset กับหนี้สิน liability ซึ่งนิยามของพ่อรวยเนี่ยอาจจะเอ่อไม่เหมือนที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะคะ ทรัพย์สินในความหมายนี้คือทุกอย่างที่มันสร้างเงินเข้ากระเป๋าเราได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เราปล่อยเช่า หรือเงินปันผลจากหุ้น หรือกำไรจากธุรกิจที่เราทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าแบบนี้มันก็กลายเป็นหนี้สินที่ดึงเงินเราออกไปสินะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องเลย มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการแค่มีสิ่งของ ไปเป็นการมีสิ่งที่สร้างรายได้ให้เรา คนที่อยากจะมั่งคั่งจริง ๆ เขาก็จะเน้นหาทางเพิ่มทรัพย์สินพวกนี้ เพิ่มช่องทางให้เงินมันไหลเข้ากระเป๋าเรื่อยๆค่ะ
พอเราเริ่มมองภาพทรัพย์สินหนี้สินชัดขึ้นแบบนี้แล้ว เออมันก็น่าจะส่งผลต่อวิธีคิดเรื่องการทำงานด้วยหรือเปล่าครับ เห็นในหนังสือเขาพูดถึงบทเรียนข้อ สาม ว่าเป้าหมายของการทำงานช่วงแรก ๆ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ แนวคิดก็คือให้มองว่างานประจำโดยเฉพาะช่วงแรก ๆ หรือว่างานแรก ๆ ของเราเนี่ย มันเหมือนเป็นโรงเรียนอีกแบบหนึ่ง ที่เราเข้าไปเพื่อเรียนรู้ เข้าไปสะสมทักษะที่มันจำเป็นสำหรับการสร้างธุรกิจหรือการลงทุนในวันข้างหน้า มากกว่าแค่ทำงานเอาเงินเดือนไปวันๆ อย่างพวกทักษะการขาย การตลาด การบริหารคน หรือการจัดการระบบต่างๆ พวกนี้แหละค่ะคือทรัพย์สินที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันมีค่ามากๆในระยะยาว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมองให้ไกลกว่าแค่เงินเดือนตรงหน้า แต่ดูว่าเราได้เรียนรู้อะไร ได้ทักษะอะไรติดตัวไปบ้าง ทีนี้เอ่อบทเรียนข้อ สี่ ที่บอกว่าเงินอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบเสมอไป อันนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องทักษะเมื่อกี้ยังไงครับ
ค่ะ คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้น เราจะเห็นว่าการมีเงินเยอะๆ อย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้การันตีความสำเร็จทางการเงินนะ มีหลายคนเลยค่ะ ที่รายได้สูงมาก แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องเงิน เรื่องหนี้สิน เพราะเขาอาจจะขาดสิ่งที่เรียกว่าความรู้ทางการเงิน หรือ financial ไอ คิว ตัวความรู้เนี่ยต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ มันคือความเข้าใจเรื่องงบการเงิน การลงทุน ภาษี กฎหมาย หรือแม้แต่ความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ดีลลงทุนดีๆ ที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป ความรู้นี่แหละค่ะที่จะช่วยสร้างแล้วก็รักษาความมั่งคั่งไว้ได้จริง ๆ
อ่า เหมือนกับว่า ความรู้ทางการเงินนี่ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราใช้เงินที่มีอยู่ให้มันงอกเงยได้ดีที่สุดนั่นเอง แล้วก็มาถึงบทเรียนข้อสุดท้ายที่หยิบมาคุยกันวันนี้นะครับ คือการที่หนังสือเน้นมากๆว่า ให้เริ่มลงมือทำเลย เริ่มให้เร็วที่สุด ไม่ต้องรอให้พร้อมไปซะทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ หนังสือเขาจะกระตุ้นมาก ๆ ให้เราก้าวข้ามความกลัวไปก่อน แล้วก็เริ่มศึกษา เริ่มลงมือลงทุน ถึงแม้จะมีเงินไม่เยอะก็ตาม เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดมันมักจะมาจากการลงมือทำจริง ๆ ค่ะ อาจจะมีลองผิดลองถูกบ้าง แต่มันก็ดีกว่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งวันนั้นอาจจะไม่มาถึงสักที ประสบการณ์จากการลงมือทำนี่แหละค่ะ ที่จะค่อยๆ สร้างความมั่นใจ สร้างความเชี่ยวชาญให้เราไปเรื่อยๆ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง สรุปแล้วแก่นจริง ๆ ที่หนังสือพยายามจะบอกเราก็คือ การเปลี่ยนกรอบความคิดสินะครับ จากการเป็นแค่คนที่ทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การเป็นคนที่เข้าใจวิธีสร้างทรัพย์สิน หรือก็คือเอ่อทำให้เงินทำงานแทนเรานั่นเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยน mindset เป็นหลักเลย หนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้ให้สูตรสำเร็จว่าทำแบบนี้แล้วจะรวยเลยนะคะ แต่เหมือนเขามอบวิธีคิดแบบคนที่มีอิสรภาพทางการเงิน หรือที่เขาเรียกว่าคิดแบบคนรวย คือต้องเข้าใจธรรมชาติของเงินจริง ๆ รู้จักแยกแยะ ทรัพย์สิน หนี้สิน แล้วก็ต้องกล้าที่จะลงมือสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญต่อนะคะว่า จากแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มีอะไรบ้างที่เป็นก้าวแรกเล็ก ๆ ที่ใครๆ ก็เริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อจะเริ่มสร้างความรู้ทางการเงินให้ตัวเอง หรือเริ่มมองหาทรัพย์สินที่พอจะเป็นไปได้ แม้จะรู้สึกว่า อืม ตอนนี้เรายังไม่ได้มีเงินทุนอะไรมากมายนัก อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่น่าสนใจให้แต่ละคนลองเก็บกลับไปคิดดูต่อนะคะ